ต่อไปอีกสูตรหนึ่งชื่อว่าทานวัตถุสูตรว่าด้วยทานวัตถุหรือเหตุแห่งการให้ทาน มี8เหมือนกัน ข้อที่33พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายทานวัตถุ8ประการนี้ทานวัตถุ8ประการอะไรบ้างคือ 1. บุคคลบางคนให้ทานเพราะความชอบ 2. บุคคลบางคนให้ทานเพราะความชัง 3. บุคคลบางคนให้ทานเพราะความหลง 4. บุคคลบางคนให้ทานเพราะความกลัว 5. บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่า พ่อและปู่เคยให้ทานเคยทำทาน เราไม่ควรให้วงตระกูลเก่าแก่เสื่อมหายไป 6. บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่าเราให้ทานนี้แล้วหลังจากตายแล้วจักไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ 7. บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่าเมื่อเราให้ทานนี้จิตย่อมผ่องใสเกิดความชื่นชมโสมนัส 8. บุคคลบางคนให้ทานเพื่อเป็นเครื่องประดับจิตและปรุงแต่งจิตภิกษุทั้งหลายทานวัตถุ8ประการนี้แล ทานวัตถุสูตรที่3จบ นี่เหตุแห่งการให้ทาน8ประการอีกเหมือนกันนะแน่นอนว่าข้อที่ดีที่สุดก็คือข้อสุดท้ายคือข้อที่8นะให้ทานเพื่อ เป็นเครื่องประดับจิตให้เรารู้จากว่าจิตนี่มันไม่เป็นอะไรมันเป็นตัวรู้เฉยๆมันไม่ดีไม่ชั่วไม่บุญไม่บาปถ้าจะบาปก็ต่อเมื่อมีบาปเกิดมากับมันมาแปะอยู่กับมัน จะมีเวรก็ต่อเมื่อมีเวรมาแปะอยู่กับมันมีเจตนาร้ายมาแปะอยู่กับมันมันจะไม่ดีเห็นผิดก็ต่อเมื่อมีมิจฉาทิฏฐิมาแปะอยู่กับมัน ของไม่ดีมาแปะอยู่กับมันมันดีไหม มันไม่ดีมันไม่ใช่เครื่องประดับเสียแล้วเนาะมันเป็นเครื่องฉุดลากจิตให้ลงอบายไปซะนะ ฉะนั้นเราก็เลยต้องหาเครื่องประดับมาเรื่องประดับ ในที่นี้ก็เป็นเรื่องทาน เรื่องอื่นๆก็คล้ายกันหมดเลยนะเรื่องศีลเรื่องความอดทนอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยทุกท่านทำเยอะๆไว้ เป็นเครื่องประดับจิตให้จิตมันสะอาดปลอดโปร่งให้จิตมันละนิวรณ์ได้ให้เป็นสมาธิตั้งมั่นเพื่อที่จะเป็นฐานรองรับของอริยมรรคมีองค์8ประการ เพื่อให้มันตั้งสัมมาทิฏฐิได้นั่นแหละเป็นเบื้องต้นถ้า สูงขึ้นก็เพื่อให้มรรคมันเกิดขึ้นมาได้ไม่งั้นมรรคมันไม่เกิดนะเอาแค่แรกๆแค่จะตั้งสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันก็ยังตั้งยากเลยเราก็เลยต้อง ประดับจิตหรือว่า ฝึกหัดจิตของตัวเองนะในสูตรนี้พระพุทธองค์ก็แสดง8เหมือนกัน พวกเราก็คงเคยให้มาทุกข้อแล้วในข้อต้นๆนี่นะ ให้ทานเพราะชอบเคยไหมครับ ก็เป็นบุญเหมือนกันชำระความตระหนี่เราชอบคนนี้เราก็หวงสมบัติเราเหมือนกัน แต่เราชอบคนนี้ <laughs> ดูเหมือนจะให้ด้วยความชอบมันเป็นกิเลสแต่จริงๆความชอบก็เป็นกิเลสถูกแล้วแต่การให้เป็นบุญชำระความตระหนี่เห็นไหมครับเราหวงของเราเหมือนกันนะแต่เจอคนที่ชอบเป็นไงครับ ให้ได้ <laughs> ชำระได้เป็นบุญเป็นบุญนิดนึงนะพอเข้าใจไหมครับนะ ให้ทานเพราะความชังบางทีบางคนเราไม่ชอบขี้หน้ามันพูดเยอะพูดมากเราอยากให้มันไปไวๆเป็นไงครับเราก็หวงสมบัติเราเหมือนกันแหละแต่ว่าโอ้เรารำคาญเหลือเกินมันอยู่แล้วใจจะขาดไงบางทีบางคนพูดเยอะจริงๆนะแล้วก็ฟุ้งซ่านไปเรื่อยเราคิดว่าต่อไปเราจะทนไม่ไหวด่ามันแน่นอนเลย ก่อนที่จะด่ามันให้มันดีกว่า ฉัน ให้แล้วจะได้จบๆไปนะอย่างนี้ ก็เราก็เสียดายของเราเหมือนกันแต่ว่าด้วยความชังอันนี้ความชังนั้นก็เป็นกิเลสนะ อย่างนี้ ก็สามารถสละออกไปได้สละนี้เป็นกุศลเห็นไหมครับมันสลับกันนะบุญบาปกุศลอกุศลมันสลับกันทุกท่านก็เลยต้องแยกแยะให้ดี ให้ทานเพราะความชังก็มี ให้ทานเพราะความหลงก็มีนะวัตถุสิ่งของนี่หลงบางคนหลงนะอย่างนี้ให้บางคนนี่โอ้หลวงพ่อองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากหลวงพ่อของเขาคือ พระพุทธรูปนะเขาก็โอ้โหเขาเลื่อมใสมากอยากให้หลวงพ่อได้ สิ่งที่ดีที่สุดไปสิ่งที่ดีที่สุดของลูกช้างคืออะไรโอ้นาฬิกาถอดนาฬิกาให้หลวงพ่อเลย เป็นไง เป็นบ้ามันเป็นบ้ามันหลง ก็ให้ได้เหมือนกันจริงๆเขาก็เสียดายนาฬิกาเขาเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นมันหน้ามืดไงพอเข้าใจไหม ก็เกิดบุญขึ้นมานิดนึงนะ <laughs> พอเข้าใจไหมได้บุญเหมือนกันได้หน่อยหนึ่งนะอย่างนี้พอสักหน่อยหลวงพ่อก็ไม่ได้ใส่นะลูกศิษย์หลวงพ่อที่แอบอยู่หลังอ่ะข้างหลังพระพุทธรูปแอบมาเอาไปแล้ว นะก็ไม่ว่ากันแล้วนะก็กรรมใครกรรมมัน เป็นไงแบบนี้ หลงกลัวก็มี บุคคลบางคนให้เพราะคิดว่าพ่อและปู่เคยให้ทานเคยทำทานเราไม่ควรให้วงตระกูลเก่าแก่เสื่อมหายไป นี่ก็ให้ได้คิดถึง ประเพณีต่างๆเห็นไหมประเพณีบางประเพณีเนี่ยก็ยังอยู่ตกทอดมาถึงพวกเราเนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมั่วๆไป นะก็ทำตามเขาก็เป็นประเพณีใช่ไหม ก็อาศัยคำว่าประเพณีเนี่ยทำให้ความตระหนี่ของเราหายไป แวบหนึ่งจริงๆเราก็เสียดายของเหมือนกันนะแต่เพื่อรักษาประเพณีเนาะ <laughs> เราก็เอาจริงๆบางทีก็ไม่อยากทำเลยไม่รู้ทำไปทำไมบางทีแต่ว่ามันเป็นประเพณีก็ทำมาแล้วเอารักษาไปหน่อย <laughs> แล้วก็ดูดีนิดนึงนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ 6บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่าเราให้ทานนี้แล้วหลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์นี่ก็ความหวังเขาไม่รู้จะลมๆแล้งๆหรือเปล่า ก็หวังกันไป ก็ทำให้ ความตระหนี่หายไปได้หน่อยหนึ่ง บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่าเมื่อเราให้ทานนี้จิตย่อมผ่องใสเกิดความชื่นชมโสมนัสนะพวกนี้เขาชอบที่จะมีจิตใจเบิกบานเวลาให้แล้วเป็นไงครับจิตเบิกบานบางคนนี่แรกๆนี่ให้ทีนี่นะได้ไปให้กับครูบาอาจารย์ที่ท่านแบบมีคุณธรรมเยอะคนเลื่อมใสมากๆน้ำตาไหลพรากพรากเหมือนอันนี้ก็บ้าชนิดหนึ่ง แต่บ้าดี <laughs> อันนี้เขาก็อยากจะได้อย่างนั้นอีกอ้าวก็ต้องให้อีกก็เบิกบานอีกแล้วบางคนก็ให้ไปให้มาอ้าวไม่ค่อยเบิกแล้วดิฉันผิดหรือเปล่าคะ <laughs> มันไม่ผิดอะไรหรอกมันก็เป็นแค่อย่างนั้นเองแต่เขาติดไงติดความชื่นชมโสมนัส จริงๆจิตมันไม่เป็นอะไรให้เราจำแบบนี้ก่อนแต่บางคนไปสร้างความชื่นชมโสมนัสขึ้นมาจนจิตมันติดพอมันติดแล้วมันขาดไม่ได้พอขาดไม่ได้เขาก็ต้องไปให้ เพื่อให้ชื่นชม นะไปให้อีกเพื่อให้ชื่นชมเหมือนพวกติดสมาธิคล้ายๆกัน มีใครเคยติดสมาธิบ้างเนี่ย บางท่านไม่เคยเคยติดแต่นอนค่ะ เขาไม่พูดตอนนี้เขาพูดเรื่องดีอยู่ติดเรื่องดีเป็นหรือเปล่า จริงๆเรื่องดีเรื่องไม่ดีก็ไม่ควรติดแหละแต่ว่าบางคนไงพอบางคนเขาสร้างสมาธิขึ้นมาเองใช่ไหมสร้างขึ้นมาสร้างความสุขขึ้นมาในจิตพอสร้างความสุขแล้วไม่รู้จักความเป็นจริงของสุขเนาะไม่รู้เอาความสุขมาทำอะไรเขาก็ติดสุข ก็เป็นปัญหาที่เขาสร้างขึ้นมาเอง จริงๆไม่ต้องสร้างขึ้นมาก็ได้จิตมันไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้ว มันก็ธรรมดาของมัน มันก็ดีกว่าทุกข์แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรเพราะทุกข์มันก็ไม่ใช่จิตอยู่แล้วมันก็แค่เวทนาเกิดดับสุขมันก็ไม่มีอะไรแต่เขาไปสร้างขึ้นมาพอสร้างขึ้นมาเขาก็ติดความสุขสร้างความสงบขึ้นมาก็ติดสงบบางคนก็ให้ทานบ่อยๆเพราะติดความโสมนัส บางท่านก็เป็นนะโผล่วัดนั้นโผล่วัดนี้ประธานวัดนั้นประธานพระป่าบางคนนี่ต้องหลายประธานนะปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยหลายวัดเพราะอะไรครับเขาติดโสมนัสไง พอเอ่ยชื่อขึ้นมา คุณยายกอไก่เป็นประธานเชิญจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นไงครับชื่นชมโสมนัส เพื่อจะรักษาภาวะนี้อีกทำไงอีกเขาก็ต้องไปหลายประธานหน่อย ดูดีไหมเนี่ย ดูดีนิดหนึ่ง นะก็เป็นบุญเหมือนกัน แต่ว่าบุญมันก็มีข้อจำกัดของมันแหละคือมันเป็นของไม่เที่ยงสิ่งในโลกเนี่ยมันมีโทษประจำตัวมันคือมันไม่เที่ยง ฉะนั้นที่ดีที่สุดเนี่ยจะต้องรู้จักมันตามเป็นจริงแล้วก็ใช้มันให้เกิดประโยชน์อันสุดท้ายเนี่ยก็เลยเป็นข้อที่สำคัญบุคคลบางคนให้ทานเพื่อเป็นเครื่องประดับจิตและปรุงแต่งจิตเพราะจิตมันไปตลอด พอเข้าใจไหม ฉะนั้นถ้าเราปรุงแต่งมันแล้วก็พยายามภาวนามันโดยอาศัยการให้ทานบ้าง นะ ทำให้เกิดความคุ้นเคยความคุ้นเคยในทานก็จะติดไปกับจิต ให้มันคุ้นเคยกับการนึกถึงพระพุทธเจ้ามีพุทโธธัมโมสังโฆเป็นเพื่อนของจิตจิตมันไม่มีเพื่อนมันก็ไม่ดีเนาะถ้าเพื่อนนิสัยไม่ดีมันก็ ไม่ได้เรื่องให้มันติดกับพุทโธธัมโมสังโฆดีกว่ามันก็คุ้นเคยดีไหมแบบนี้ มันไปเกิดใหม่มันก็ยังมีโอกาสที่จะว่าถ้ามีคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆมามันก็จะได้นึกได้อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นะข้อนี้ก็เลยเป็นข้อที่สำคัญ เอามาแสดงไว้ทุกท่านจะได้เข้าใจวิธีการที่จะทำบุญกุศลประการต่างๆแม้แต่การเรียนหนังสือเนี่ยเรียนธรรมะเนี่ย ก็เพื่ออะไรเพื่อประดับจิตเพื่อปรุงแต่งจิตให้ความรู้อยู่กับจิตมีจิตอยู่ และมีความไม่รู้อยู่กับมันกับมีจิตและมีความรู้อยู่กับมันอันไหนดีกว่ากัน มีความรู้อยู่ดีกว่าฉะนั้นทุกท่านจึงต้อง ให้มีความรู้อย่าให้ความรู้อยู่ในสมุดให้ความรู้อยู่กับจิตพอเข้าใจไหมเพราะสมุดมันจะเป็นอาหารของปลวก พอเข้าใจ อันนี้เข้าใจอย่างเนี่ยต้องเข้าใจดีๆ บางคนนี่โอ้โห ลำบากเนี่ยมันก็เลยยากตรงนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยต้องสอนเรื่องทานเพื่อเป็นเครื่องประดับเพราะว่าจิตจะต้องมีสมาธิมันพวกของดีๆมันจึงจะเข้ามาได้ถ้าไม่มีสมาธิมันเข้ามาไม่ได้ นะบางท่านเนี่ยอุตส่าห์ทำนั่นทำนี่บุญกุศลเยอะแยะนะแต่จิตไม่เป็นสมาธิสักทีก็คือ ยังนิวรณ์อะไรเยอะแยะรักชังโน่นนี่นั่นเนี่ย เรียนธรรมะก็เยอะเหมือนกันนะ เป็นนักเรียนธรรมะนี่แหละแต่ว่าพอจิตไม่ตั้งมั่นไม่เป็นสมาธิหรือไม่รู้จัก หลักในการศึกษาให้ดีว่าเราศึกษาเพื่ออะไร ไม่ระลึกนึกถึงภาวะพุทธะที่มีอยู่จริงพระพุทธเจ้าได้ค้นพบก่อนได้เห็นก่อนเกิดภาวะนั้นก่อนเป็นสัมมาสัมพุทธะเป็นศาสดาเราก็ทำให้เกิดได้ไม่นึกถึงอย่างนี้ ไม่นึกถึงว่าเราจะต้องทำให้เกิดอันนี้มันก็ไปทำอย่างอื่นแทน ก็เลยเสียหายได้ นะฉะนั้นทุกท่าน เรียนธรรมะนะ ตอนนี้นั่ง2 ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ใช่นั่งเพื่อเอาบุญนะ นั่งเพื่อ ให้เกิดความรู้เพื่อชำระเนี่ยพอเข้าใจไหมครับเอาความรู้ไปชำระความไม่รู้นั่นแหละเนี่ยพอเข้าใจไหมอย่างนี้ ถ้าเมื่อใดที่ชำระความไม่รู้ได้เมื่อนั้นแหละเรียกว่าบุญ ฉะนั้นตอนนั่งฟังธรรมนี้ไม่ได้เป็นบุญตลอดนะ ก็เป็นบุญตอนเข้าใจ ตอนมีความรู้แล้วก็ ชำระความไม่รู้ได้จึงเรียกว่าบุญบุญแปลว่าเครื่องชำระ จิตให้สะอาด อย่างนี้พอเข้าใจไหมครับอย่างนี้ นะก็ค่อยๆสังเกตดูนะครับ ถ้าเรามีพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับการทำสิ่งต่างๆว่าที่ทำทุกอย่างนี้เป็นเครื่องประดับจิตปรุงแต่งจิตให้จิตมีความพร้อมสำหรับการประกอบมรรคของ ไม่มีความพร้อมให้มีความพร้อมสำหรับการเจริญมรรคให้มีความพร้อมสำหรับรองรับสัจธรรมอันนี้ก็แสดงว่าเราเข้าใจ ดีแล้วในเรื่องข้อปฏิบัติ ก็ข้อปฏิบัติของเรามีอันเดียวเนาะคือมรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้าทีนี้ เมื่อเราเข้าใจแล้วก็ อะไรที่เราเตรียมความพร้อมได้อะไรที่เป็น ยังไงเราก็ต้องทำอยู่แล้ว ทานเราก็ให้อยู่เรื่อยอยู่แล้ว ทำงานก็ทำอยู่แล้วใช้เงินก็ใช้อยู่แล้วนู่นนี่นั่นก็ทำอยู่แล้ว เราก็ทำให้ เป็นองค์ประกอบของมรรคหรือว่าอย่างน้อยก็เป็นพื้นฐานชำระจิตให้สะอาดให้มีความสุข เพื่อเป็นสมาธิเพื่อจะได้ ให้มรรคเกิดขึ้นต่อไปนี่ก็จะ เป็นการใช้ชีวิตที่มีประโยชน์ไม่สูญเปล่านะ ถ้าไม่เข้าใจนี่หลายท่านนี้ก็จะแยกกัน ตอนปฏิบัติ ก็ต้องไปเข้าคอร์สเอาจริงเอาจังมากนะกะจะบรรลุไปเลยอยู่บ้านก็ปุถุชนเต็มขั้นเลยนะอย่างนี้ คืออยู่บ้านก็เต็มขั้นนะคือไปปฏิบัติก็เต็มขั้นเหมือนกันนะก็ไม่รู้จะแบ่งภาคยังไง <laughs> ไม่รู้จะอวตารยังไงมันคืออยู่บ้านก็คนหนึ่งนะเป็นอีกคนเลยปุถุชนเต็มขั้นเลยนะกินนอนดื่ม เต็มที่เลยกลิ้งไปมาสะดวกสบายมากเลยนะอยากกินอะไรกินอยากนอนอะไรนอนอยากพูดยังไงตามอำเภอใจเลยนะพอไปปฏิบัติก็หุบปากเลยนิ่งเงียบ เหมือนก้อนหินเลย คมไม่ยอมคิดไม่ยอมนึกอะไรเลยเพราะว่ามันขี้เกียจคิดนะมันคิดมาตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว ตกลง มันจะเป็นแยกเป็นสองฝากนี่มันยังไงมันจะไม่ทะเลาะกันเองเลย มันงงเหมือนกันนะใช่ไหม อันนี้ก็ลำบากอยู่สำหรับบางท่านที่เกี่ยวกับเรื่องความเข้าใจฉะนั้นอย่าไปแบ่งภาคอย่างนั้นเพราะการปฏิบัตินี่มันอยู่ที่จิตอยู่แล้ว มรรคมีองค์8เนี่ยถ้าพูดโดยสภาวะมันก็คือเจตสิก8ดวงเกิดประกอบกับจิตเราก็สร้างขึ้นมานะให้เข้าใจอย่างนี้พอเข้าใจแล้วก็ค่อยๆสร้างถ้ายังสร้างไม่ได้อย่างน้อยก็ฟังเรื่องสัมมาทิฏฐิไว้ฟังให้เป็นปรโตโคสะแล้วเอามาโยนิโสมนสิการะ ฟังบ่อยๆพอเกิดความรู้เข้าใจบ้างทีนี้เราก็ดูว่า จะประกอบมรรคขึ้นมาได้เนี่ยจิตต้องมีความพร้อมนะก็นี่แหละก็มาทำบุญต่างๆนานาก็เลยมีบุญญกิริยาวัตถุหลากหลายมากมายเพื่อให้เรา ปรับจิตของตนให้มีความพร้อมทั้งทานศีลภาวนาหรือบางท่านก็ฟังเรื่องทานกถาศีลกถาสัคคกถาอย่างนี้ก็ฟังอยู่แต่ว่าบางทีก็ไม่เข้าใจหลักที่ถูกต้องว่าแท้ที่จริงเหล่านี้ก็คือ ทำให้เกิดความสุขสุขเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิสมาธิเอาไว้สำหรับเป็นฐาน ที่ตั้งหรือรองรับอริยมรรคเท่านั้นเองนะพอไม่เข้าใจอย่างนี้ก็เสียหายบางคนก็ให้ทานศีลเพื่อไปสวรรค์ก็สวรรค์ก็คือความสุข ความสุขเขาเอามาเพื่อให้มันเป็นเงื่อนไขของสมาธิเท่านั้นเอง นะความสุขไม่มีผลอะไรมากกว่านี้นะ การเราจะหาความสุขเพื่อความสุขทำสมาธิเพื่อความสุขสุขนานๆนิ่งๆข่มกิเลสได้ตลอดแล้วจะทำไปทำไม สุขมันก็ของไม่เที่ยงอยู่แล้วนี่ เราจะให้มันอยู่ ก็แสดงว่าเราก็เข้าใจผิดอีกใช่ไหม เราจะบังคับกิเลสไม่ให้มันมีไม่ให้มันเกิดฉันมีสติดี สมาธิดีกรรมฐานดีข่มกิเลสได้แล้วมันมีประโยชน์อะไร มันก็รังแต่จะทำให้เราเข้าใจผิด ทำให้เรารู้สึกว่าเราหลบกิเลสได้มากได้เก่งเอ๊ะมันจะยังไงแต่กิเลสมันยังอยู่อ่ะ มันงงนะทีเนี้ยเห็นไหมพอเข้าใจไหมฉะนั้นก็ทำพอหอมปากหอมคอ พอพูดกับเขาได้ว่าฉันก็เคยได้นะสมาธิอ่ะ บางคนเนี่ยพอเขาพูดเรื่องสมาธิ แหงนคออย่างเดียวเหรอมันยังไง ไม่เคยได้กับเขา มันก็กระไรอยู่นะบางทีนักปฏิบัติเนี่ยเห็นคนอื่นเขาพูดเรื่องสมาธิเห็นโน่นเห็นนี่วูบวาบนิ่งตกวูบโอ้โห ตัวเองไม่เคยได้ไง ก็เห็นฉันไม่เคยวูบเลยนะเคยเห็นแต่ตอนวูบวูบหลับหลับตื่นตื่นเนี่ยงงๆอย่างเงี้ย บางทีมันก็งงเนาะ ฉะนั้นก็ทำให้พอหอมปากหอมคอคือพูดกับเขาได้ก็พอเข้าใจไหมแต่อย่าไปสร้างอะไรขึ้นมาให้มันเป็นปัญหานักหรอก ก็พอสร้างขึ้นมาก็เป็นปัญหาทันทีอย่างเรื่องทานเนี่ยที่อ่านเมื่อกี้ บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่าเมื่อเราให้ทานนี้จิตย่อมผ่องใสเกิดความชื่นชมโสมนัส พอให้ทานแล้วมันผ่องใสก็ติดผ่องใสอีกแล้วทีเนี้ย มันก็จะไปให้ทานเรื่อยแล้วทีเนี้ยนะเป็นท่านประธานงานนั้นงานนี้เรื่อย มันก็ลำบากนะมันเหนื่อย อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าถามว่ามันดีไหมมันดีเป็นบุญแต่บุญมันก็มีข้อจำกัดนะครับเราก็เลยต้องรู้จัก สัจธรรมเพิ่มขึ้นมานะฉะนั้นระดับบุญนี่เราก็ทำกันไปเพื่อชำระจิตให้สะอาด เพื่อเป็นฐานของสมาธินั่นเองนะสุข เป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิอันนี้ให้เราจำไว้นะครับนะทุกท่านก็พยายาม ใช้ชีวิตให้ถูกต้องตามหลักธรรมจะได้ไม่เครียดไม่วิตกกังวล จะได้ไม่วุ่นวายมากจะได้ไม่ทุกข์อย่าไปทำ ทุจริตต่างๆอย่าไปทำความผิดต่างๆเพราะมันจะเดือดร้อนใจมันจะ วุ่นวายก็อย่าทำ พอไม่ทำมีความสุขและ สุขก็เป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิ อย่าไปทำสมาธิเพื่อความสุขเพื่อความนิ่งเพื่อข่มกิเลสอะไร เราทำให้เกิดความสุขเพื่อสมาธิสมาธิเพื่อเป็นที่ตั้งของอริยมรรคมีองค์8เท่านั้นเอง ก็มาตรวจสอบในสมาธิของเราเนี่ย ว่ามีมรรค8อยู่ในนี้ไหมถ้ามีก็โอเคก็สร้างประกอบมรรคเพิ่มขึ้นมาถ้าไม่มีเลยมีแต่นิ่งอย่างเดียวเงียบอย่างเดียวไม่มีมรรคสักข้ออันนี้ก็ ไปฟังมาไปหาความรู้มาสัมมาทิฏฐิคืออะไรนะก็เอามาใส่ซะเพราะตอนนี้จิตมันดีมันใส่ง่าย อย่าขี้เกียจใส่ นะมีความสุขแล้วขี้เกียจไม่ดีนะเป็นคนประมาทอย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ อันนี้ให้ทุกท่านได้รู้จักหลักของการปฏิบัติก็คือมรรคมีองค์8รวมทั้งข้อปฏิบัติพื้นฐานทั้งหลายเนี่ยบุญต่างๆเนี่ยวันนี้ยกตัวอย่างเรื่องทานมาเป็นตัวอย่างเลยเป็นบุญชั้นต้น ก็เป็นสิ่งที่เป็น ส่วนประกอบหรือว่าเป็นส่วนเสริมของมรรคนั่นเอง พระพุทธเจ้าของเราจึงให้ ฝึกพัฒนาสิกขาในบุญเรียกว่าปุญญสิกขา แต่ตอนหลังพวกเรามาเรียกว่าทำบุญแต่จริงๆบุญนี้เป็นสิกขาก็คือการพัฒนาจิตนั่นเอง ทานนี้เป็นสิกขา เป็นการพัฒนาจิตให้ดีงามให้ละนิวรณ์ได้ละตระหนี่หวงแหนละนิวรณ์ต่างๆได้ นะ ศีลก็เป็นสิกขา ภาวนาก็เป็นสิกขาส่วนพวกเราทำบุญ ทำรักษาศีลทำสมาธิมีแต่ทำนะคือถ้าเข้าใจถูกมันก็ถูกนะแต่ว่าถ้าเข้าใจไม่ถูกมันก็จะเป็นภาษาเรา ฉะนั้นทานนี้เป็นเรื่องต้องสิกขาก็คือการฝึกหัด ให้แต่เดิมที่มันเป็นทานแบบเด็กอนุบาลอยู่เพราะทุกคนจะเริ่มต้นจากปริญญาเอกคงไม่ได้ก็เริ่มต้นจากบุญแบบอนุบาลก่อนอาจจะกลัวตกอบายอาจจะกลัวไม่มีกินหรืออื่นๆแต่ให้พัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งเป็นเครื่องประดับจิตจนกระทั่งเป็นสมาธิจนกระทั่งเป็น องค์ประกอบของมรรค พอเข้าใจไหมครับอย่างนี้เขาเรียกว่า พัฒนาบุญหรือปุญญสิกขาเนี่ยเรายืนจำแม่นๆสิกขาเนี่ยพวกเราก็ได้ยินบ่อยๆเนาะไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาอันนั้นสอนสำหรับพระให้เห็นชัดถ้าญาติโยมก็ปุญญสิกขาพัฒนาในบุญทานศีลภาวนาอย่างนี้นะครับให้เราพัฒนาให้มันเป็น ถ้าพัฒนาไม่เป็นมันก็จะ งงๆอยู่มันไม่ไปไหนอย่างนี้นะครับ เอาละบรรยายใน ช่วงต้นของวันนี้นะครับบรรยายไป2ชั่วโมงเลยนะ ก็ คงต้องให้เวลาไปตกผลึกสักนิดนึงถ้าบรรยายต่อไปเดี๋ยวอ้วกความรู้ <laughs> ต้องฟังบ้างหยุดบ้างนะอันนี้ สำหรับวันนี้ท่าน คุณป้าก็เชิญให้อยู่ตอนบ่ายด้วยก็อย่าลืมอยู่ฟังตอนบ่ายนะให้อยู่ตอนบ่าย บ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่งนะครับนะก็ท่านที่มาก็เชิญอยู่ฟังด้วยนะครับเอาละบรรยาย
บรรยายอย่างนี้ใช่ไหมคะตอนบ่าย
ตอนบ่ายก็บรรยายเหมือนเดิมนี่แหละอ่านพระสูตรให้ฟังแล้วก็พูด ตัวอย่างโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆ พวกเรานี้จะต้องยกตัวอย่างเยอะนิดนึงนะ จะได้เห็นภาพเนาะ นะครับเอาละบรรยายในช่วงเช้าวันนี้คงพอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับอนุโมทนาทุกท่านครับ